ว่าจะแบบกูสิถามข้อมูลผลให้ฟัง
ไฮ สวัสดี Socialcam วันนี้นะคะคือวันนี้ก็ว่างนะคะ ก็เลยได้มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ
อืมอ่านคลิป
เพราะว่าถ้า <coughs> เดี๋ยวครูว่านะคะเดี๋ยวเราจะโดนเรียกเข้าห้องปกครองนะคะ
โอ๊ย
แล้วเพื่อนก็จะแบบ เอออีหยังอีฮานี่ก็จะ
อุ้ยทำไมเดี๋ยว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 ดาบางหันบางหันเว้าไทยเดี๋ยววันนี้วันนี้เดี๋ยววาวเลย
ประมาณนี้นะคะ กระปัวใคร
กระปูห้า
ค่ะวันนี้นะคะเราก็นั่งเมาท์มอยอยู่กับเพื่อนสองสามคนนะคะ นี่ค่ะ คือซุ่มอื่นแม่ก็เด็กเรียนกันหมดเลยค่ะส่วนเราสองสามคนก็เด็กเลวค่ะ
อุ้ยซูมอื่นอ่ะทำไมเธอพูดลาวจังเลยอ่ะ อุ้ยเด็กเลวทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ
เออแล้วก็เราก็เด็กเรียนอยู่สองสามคนนี่ไงหมู่นั้นก็เด็กเรียนหมดเลยนะคะรับประทานน้ำไหมคะ
พูดมุนหนัง
น้ำอะไรคะ
น้ำดื่มค่ะดื่มได้ดื่มได้
ไม่กล้าค่ะ ดื่มให้ดูหน่อยค่ะ
สีในมือค่ะ
ดื่มให้ดูหน่อย
อะไรก็
ดื่มดื่มให้ดูหน่อย
โอ๊ยมึงทำไมเนี่ย
อะไรของสู
ไม่กินก็ไปสาทีม
ค่ะ คือถ้าใครคิดว่าไร้สาระก็ไม่ต้องเข้ามาดูให้มันเปลืองนะคะ จะได้กี่วิวเราก็ไม่แคร์ค่ะ เพราะว่าเราเอาลงเราพอใจนะคะ ไม่ได้หวังว่า เออ กี่วิวอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ไม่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 ได้ค่ะ ใครที่บอกว่าสำหรับใครที่โลกสวยนะคะ ก็ปิดไปเลยค่ะ เราไม่ชอบนะคะ เราไม่ชอบดราม่าค่ะ
กูดราม่าค่ะมีกูดราม่า
เนี่ยเปิดอันนี้ก็สิ